สวัสดีค่ะน้องปายล้อเดียวค่ะวันนี้น้องปายจะมาร้องเพลงเกี่ยวกับวันแม่นะคะสดๆร้อนๆเลย <laughs> กับหน้าสดๆของน้องปายเหมือนเดิมเลยพูดแบบนี้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ เออ เพลงนี้เป็นเพลงของวันแม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่เดือนสิงหา เดือนสิงหาก็คือวันแม่นะคะ และที่เพลงน้องปายก็เกี่ยวกับวันแม่ด้วยเพลงของชมรมล้อเดียวเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ ชื่อเพลงนะคะก็คือหนูรักแม่ค่ะ ความรักใดเอ่ยที่ว่ายิ่งใหญ่ หนึ่งนั้นแน่ใสคือความรักจากแม่ เช้าตื่นจัดหาข้าวปลาดูแลเตรียมไว้ตั้งแต่หนูยังหลับฝัน แม่จ้าแม่ยุ่งก็ยังอุตส่าห์จะเตรียมเสื้อผ้าปลุกลูกอาบน้ำแปรงฟัน ทานข้าวเรียบร้อยต่อด้วยของหวานแล้วบุงรถพันส่งไปโรงเรียน ภาคเพียรศึกษาคือหน้าที่เราดูแลคำเช้าคนนั้นคือแม่ อบรมสั่งสอนผิดถูกชี้แนะคือรักจากแม่จึงแท้แน่นอนแม่จ้าบอกเลยว่าหนูรักแม่ บางครั้งวอแว อาจดูงอแงขี้งอน ส่วนลึกในใจ รักแม่แน่นอนจะจำคำสอนและเป็นเด็กดี น้องปายอาจดูงี่เง่าแม่เรียกกินข้าวอืดอาจเชื่องช้ามัวเพลินกับเล่นทั้งวันแม่ยังจัดการเรื่องข้าวเรื่องปลาวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์แม่ยังสะกิดไปเที่ยวดีกว่าไปดูเด็กขี่ล้อเดียวแบบอึ้งทึ่งเสียวเลยนะแม่จ๋าเดินห้างชมโน่นชมนี่ชีวิตดีๆสนุกเฮฮาบางวันกินข้าวนอกบ้านครอบครัวสำราญเบิกบานอุราจะไม่ให้รักได้ไงรักแม่ล้นใจน้องปายรักแม่นะ แม่จ๋าน้องปายรักแม่ จุ๊บจุ๊บ ภาคเพียรศึกษาคือหน้าที่เราดูแลคำเช้าคนนั้นคือแม่ อบรมสั่งสอนผิดถูกชี้แน่คือรักจากแม่จริงแท้แน่นอนแม่จ๋าบอกเลยหนูนี้อาจดื้อ ด้วยใจใส่ซื่อดื้อนั้นตามประสา ก่อนหนูเคยเที่ยงบ่อยครั้งผ่านมาจากนี้สัญญาว่าจะไม่มี น้องปายจะไม่งี่เง่าแม่เรียกกินข้าวหนูจะรีบมาแม่รับกลับจากโรงเรียนหนูจะสับเปลี่ยนช่วยงานบ้านนะการบ้านหนูจะรีบทำตกเย็นตกค่ำจะไม่รอช้าไม่ให้แม่ต้องหนักใจหนูต้องทำได้หนูให้สัญญาแม่จ๋าแม่หนูขอโทษแม่จ๋าอย่าโกรธหนูเลยแม่จ๋าคราวหน้าหนูจะไม่ทำความผิดซ้ำๆที่เคยทำมาเพราะหนูรู้แล้วว่าแม่รักจริงรักแท้น้องปายรักแม่นะ แม่จ๋า น้องปายรักแม่ จุ๊บจุ๊บ